อ้าวสวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในคลิป Back four Blood นะครับผม คลิปนี้นะครับจะเป็นการรีวิวเกม Back four Blood ช่วง First Beta Test หรือ Beta ครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็ถ้าทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้นะครับก็มันจะได้จบช่วง Close Beta วันของเกม Back four Blood ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเองก็เนื่องจากได้ Pre-order เนาะก็ได้มีโอกาสเข้าไปสัมผัสเกมนี้ด้วยตัวเองนะครับ แล้วผมก็จะมารีวิวให้ทุกคนฟังกันนะครับ โดยทั้งหมดนี้จะเป็นความเห็นของผมเองเนาะแล้วก็ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าข้อมูลทั้งหมดในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลจากในช่วง Beta วันเท่านั้นนะครับ Beta ทู และตอนเกมเต็มออกเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอะไรบางอย่างจากในคลิปนี้นะครับก็ขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ เพราะว่านี่เป็นประสบการณ์จาก Beta วันเท่านั้นนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผม โดยเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ถูกสร้างขึ้นโดยทีมงานที่สร้างเกม Left four Dead ทั้งสองภาค เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถือเป็นผู้สืบทอดอันชอบธรรมเลยก็ได้สำหรับ Left four Dead นะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่ามันจะอยู่คนละค่ายก็ตามนะครับ แต่ด้วยอ่า engine ที่เปลี่ยนไปรวมถึงสไตล์เกมที่เขาตั้งใจจะปลุกปั้นให้มันมาเป็นภาคต่อ หรืออาจจะเป็นผู้สืบทอดก็ตามนะครับ เกมนี้เนี่ยมีกลิ่นอายความเป็น Left four Dead อยู่เต็มเปี่ยมนะครับ ต่างกันอย่างเดียวก็คืออ่าคำศัพท์ที่ใช้เรียกทั้งศัตรูนะครับในเกมอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผม โดยระบบในเกมนี้นะครับเป็น first person shooting นะครับ co-op สี่คนยิงซอมบี้ ระบบการเล่นก็ง่ายมากครับ มันจะเหมือนกับ Left four Dead ทุกอย่างเลยนะครับ ก็คือคุณจะออกจากห้อง save นะครับ พุ่งผ่านนะครับแผนที่ที่เต็มไปด้วยซอมบี้ ไม่ว่าเป็นซอมบี้ธรรมดาหรือซอมบี้ที่แกร่งกว่าปกติ ซึ่งในเกมนี้จะเรียกว่า mutation นะฮะ ฝ่าซอมบี้ทั้งฝูงนะครับ เพื่อไปให้ถึง safe room ถัดไปนะครับหนึ่ง act เนี่ยจะมีทั้งหมด แปด phase ย่อย และแบ่งออกเป็น สอง act ใหญ่ พูดง่ายคือมันจะมีทั้งหมด แปด phase นั่นเอง หลังจากจบแต่ละ phase ก็คือหลังจากออกจากห้อง save หนึ่งไปจบที่อีกห้อง save หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการจบ phase นั้นๆ และทุกๆ สี่ phase ก็จะมีอ่าเป็น quest ย่อยให้เราทำนะครับ อย่างเช่นใน act หนึ่งที่ปล่อยออกมาก็คือ quest ใน phase ที่สี่นะครับ ก็คือเราจะต้องมีการวางระเบิดเรือเพื่อตัดทางบุกของซอมบี้เพื่อไม่ให้มันตามเราได้นะครับ หรือว่าใน phase ที่แปดนะครับ เราต้องทำการบรรจุกระสุนใส่ปืนใหญ่ทั้งหมด ห้า นัด เพื่อยิงปิดทางเข้าของเมือง ซึ่งจะมีซอมบี้แห่กันออกมาเรื่อยๆนะครับ อาจะมีแค่สอง phase นี้เท่านั้นที่ไม่มี safe room ตอนจบ phase นะครับ ตอนนอกนั้นก็จะเหมือนกันหมด ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเหมือนกับ Left four Dead ค่อนข้างแน่นอนนะครับ จริงๆมันเหมือนกันเลยแหละทั้ง Left four Dead อ่าทั้งสองภาคนะครับ สิ่งที่แตกต่างจาก Left four Dead นะครับ ก็คือระบบการเล่นที่มีการพัฒนาขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางกราฟิกนะครับ ทั้งในระบบที่เป็นระบบการ์ดที่เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งระบบการ์ดเนี่ยก็คือ เราจะสามารถเล่นจบในแต่ละด่านนะครับ เพื่อเก็บสิ่งที่เรียกว่า Supply Point เพื่อไปปลดล็อก Supply Line แล้วเราจะได้การ์ดและของอื่นๆในเกมเพิ่มออกมา โดยในช่วง Beta วันนี่นะครับ ผมก็ยังไม่สามารถปลดล็อกการ์ดทั้งหมดออกมาได้นะ ซึ่งจะมันมีเยอะมากนะครับ ต้องขออภัยด้วย แต่ว่า การ์ดเนี่ยมันก็มีตั้งแต่การ์ดระดับเล็กๆนะครับ ระดับเบื้องต้นไปถึงการ์ดที่ให้พลังค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งผมคาดเดาว่าอาจจะต้องใช้ในการผ่านความยากสูงๆถัดๆไปนะครับผม โดยโหมดการเล่นในเกมนี้นะครับ จะมีทั้งหมด สอง โหมดด้วยกัน ก็คืออ่าจะมี campaign mode ซึ่งเป็น co-op ลุยด่านนะครับ ซึ่งจะมี แปด phase อย่างที่ผมบอกไปแล้วเนาะ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งคือจะเป็นโหมด versus นะครับ โดย versus เนี่ยก็จะเป็นการเล่นกับคนนะครับ ซึ่งจะมีความอ่าแตกต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยใน Beta วันมีระบบการเล่นแค่ระบบเดียวก็คือการนับถอยหลังและเอาชีวิตรอดนะครับ แล้วก็สู้กับซอมบี้แค่นั้นเอง ซึ่งถ้าถามผมนะเนี่ยผมรู้สึกอ่า ผมรู้สึกว่าการเล่นในโหมดแคมเปญนะครับ ซึ่งเป็น co-op สี่คนตะลุยด่านเนี่ยมีความมีความสนุกมากกว่าเนาะและเล่นได้หลายรอบมากกว่าโหมด versus นะครับ ถ้าถามผมนะเพราะว่าการเล่นโหมด versus มันต้องใช้การ co-op แล้วก็การประสานงานที่ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งมากเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น campaign mode เนี่ยก็คือคุณสามารถอ่า quick join เข้าไปจอยคนแปลกหน้าคุณก็ยังสามารถพอเล่นผ่านได้โดยไม่ยากมากนักนะครับ ซึ่งก็ถือเป็นอ่าอีกหนึ่งจุดที่อ่าผมคิดว่าโหมดแคมเปญน่าจะโดนใจหลายๆคนมากกว่านะครับ ข้อเสียคืออย่างหนึ่งคือคือถ้าตัวเกมเต็มออกแล้วมันมีแค่สองโหมดนี้ผมบอกเลยว่าเกมจะร้างในเวลาประมาณเดือนเดียวนะฮะไม่ไม่เกินนี้เพราะว่า แค่ campaign mode มันไม่มีอะไรอะนะครับถึงโอเคถึงว่ามันจะมีการระบบระบบแบบ ให้คุณล่าแต้มเพื่อมาปลดล็อกการ์ดก็ตามนะครับ แต่ว่าต้องต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าถ้ามันมีแค่เนื้อเรื่อง ซึ่งผมก็ยังไม่รู้มันจะมีกี่ act นะ ซึ่งมันถ้ามันมีแค่เนื้อเรื่องเดียวแล้วสไตล์การเล่นเดิมๆเนี่ยมันมันค่อนข้างน่าเบื่อเพราะว่า เอ่อแน่นอนว่า map มันเป็น map เท่าเดิมนะครับแล้วถึงแม้ว่าอ่าจุดเก็บของในแต่ละด่านเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันเยอะก็ตาม แต่มีการสุ่ม random ในแต่ละรอบนะครับส่วนอาวุธที่เจอเนี่ยมันจะไม่การันตีเลยว่าคุณเล่นทุกรอบเนี่ยคุณจะเจอของแบบเดียวกันในจุดเดิมทุกรอบนะครับ อันนี้ก็ถือเป็น ถือเป็นระบบที่อ่าสร้างประสบการณ์ที่ใหม่ๆให้กับการเล่นทุกรอบนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าเกมนี้นะถ้าถามผมนะอ่าเนื่องจากมันยังเป็น Beta วันนะผมก็เลยเออผมพอให้อภัยในจุดผิดพลาดหลายๆอย่างได้ไม่ว่าจะเป็นแบบบั๊กที่ผมเจอในเกมนะครับหรือแม้กระทั่งอ่าเรื่อง ปิงและการเชื่อมต่อนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าเออมันก็เป็นการทดสอบ beta ที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ แน่นอนว่าพอมาถึงตอนแรกนะครับเราจะอยู่ในแคมป์อ่าที่ชื่อว่า Fort Hope นะครับซึ่ง ใน Beta หนึ่งเนี่ยมันมีจุดให้ปลดล็อกหรือให้ interact ได้เนี่ยอยู่ทั้งหมด สี่ จุดหลักๆนะครับ จุดแรกก็คือจะเป็น เอ็น พี ซี ทหารที่คอยอ่าเป็นคนที่ พาเราไปรับ Quick Run หรือว่า Create ห้องซึ่งออกไปลุยกับซอมบี้นะครับ คนที่สองคือเป็น เอ็น พี ซี จัด deck นะครับ จุดที่สามก็คือ เอ็น พี ซี ที่เป็น Supply Run และจุดที่สี่ก็คือจะเป็น Firing Range ให้เราทดสอบอาวุธ ซึ่งในจุดนี้เนี่ยก็คือจะมีอาวุธทุกชนิดในเกมที่มีนะฮะ ณ ตอนนี้เรียงรายมาให้เราทดสอบเพื่อลองยิงเลยว่า อาวุธชนิดไหนนะครับเข้ามือเรามากที่สุดแล้วก็เอ่อให้เราหาอาวุธชนิดนั้นในเกมเป็นหลักเอาไว้นะครับ โดยอาวุธทั้งหมดในเกมนี้นะครับก็จะสามารถแบ่งได้ตามประเภทกระสุนนะครับ นั่นก็คืออาจจะมี เอส เอ็ม จี กับปืนพกจะใช้กระสุนชนิดเดียวกันนะครับ กระสุนลูกซองนะครับ กระสุนปืนไรเฟิลอ่าแล้วก็กระสุน sniper rifle นะครับจะมีอยู่แค่นี้ ซึ่งอ่าถึงแม้ว่าปืนบางกระบอกเนี่ยอ่าอาจจะใช้กระสุนคนละชนิดกับรูปร่างมันอย่างเช่นนะปืนพกที่เป็น Desert Eagle นะครับจะใช้กระสุนที่เป็น sniper หรือว่าอ่า ปืน แอล เอ็ม จี นะครับจะใช้กระสุนชนิดเดียวกับอ่าไรเฟิลซึ่งเป็นอ่าพวกปืนกล Assault Rifle อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าก็คือมันช่วยในการ co-op แล้วก็สร้างประสบการณ์ในการเล่นที่เหมือนกันคือ แนะนำให้เวลาคุณไปเล่นกับเพื่อนเนี่ยพยายามมองดูเพื่อนว่าเขาใช้ปืนชนิดไหนนะครับ เราจะได้ไม่หยิบอาวุธที่ใช้กระสุนชนิดเดียวกับเขาเพื่อเป็นการนะครับไม่ไม่แย่งกระสุนกันเองนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นแท็กติกหลักในการเล่นโหมดความยากสูงๆแน่นอนนะครับผม ส่วนระบบการ์ดเนี่ยนะครับก็คืออ่ามันจะเป็นการที่มันจะมี deck มาให้เราเราสามารถเลือกการ์ดเพื่อเอาไปใช้เล่นในแต่ละด่านในจบแต่ละ phase นะครับเราก็จะสามารถเลือกการ์ดจากสำรับขึ้นมาเพื่ออ่าเสริมความสามารถให้เราเพื่อจะสามารถสู้กับศัตรูที่มันยากขึ้นใน phase ต่อๆไปของด่านนั้นๆได้นะครับ ซึ่งอ่าก็เป็นระบบที่ค่อนข้างดีแต่ว่า เราก็ต้องปลดล็อกการ์ดออกมาก่อนนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะมีระบบ Micro Transaction เพื่อปลดล็อกหรือเปล่านะ แต่หวังว่าอย่าให้มีนะครับ ไม่งั้นคนจะเทเกมนี้เร็วมากนะ ผมบอกได้เลยนะฮะ ซึ่งจริงๆใน Fort Hope เนี่ย จากการที่ผมเดินสำรวจอ่ะ มันยังมีพื้นที่อีกสองพื้นที่ที่เดินเข้าไปได้ แต่ว่า อ่ามันยังไม่มีอะไรให้ interact นะ ซึ่งผมคิดว่ามันไม่น่าทำมาเฉยๆอ่ะนะฮะตำแหน่งแรกคือ Quarter Master นะครับ ซึ่งเดาว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นอ่าที่สำหรับช้อปปิ้งนะครับ เพราะว่าแบบมันมีปืนแขวนอยู่เพียบเลยนะ แล้วมีคนอยู่หลังโต๊ะเคาน์เตอร์ด้วย คิดว่าเนี่ย น่าจะเป็นจุดที่เป็นซื้อของแน่นอนนะครับ อีกจุดจุดหนึ่งก็คือจุดที่เป็นอ่า สนามมวยนะครับ ผมเดาว่านี่น่าจะมี quest หรือกิจกรรมให้ทำแหละนะครับ อีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าอาจจะมีนะครับ ก็คือจุดที่มีรถอยู่นะ มีรถแขวนอยู่อาจจะเป็นจุดให้ปรับแต่งพาหนะหรือหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามันเข้าไปถึงได้ไม่หมดนะครับผม แต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวพอตัวเกมเต็มออกน่าจะมีอะไรอัปเดตให้มากกว่านี้นะครับ หรือแม้กระทั่ง Beta ทู ก็ตามนะครับ สำหรับเรื่อง เอ่อ ความสนุกของเกมนะครับผม ผมก็ให้ความสนุกได้ค่อนข้างโอเคนะ เป็นเกมที่เล่นฆ่าเวลาได้ดีนะครับผมแน่นอนว่าการจะเล่นเกมนี้เนี่ยให้สนุกเนี่ยคุณควรจะเล่นกับเพื่อนนะครับ คุณควรจะมีเพื่อนมาเล่นด้วย แล้วจะให้ดีขึ้นเนี่ยคุณควรจะมี อ่า การใช้ voice chat เนี่ยจะมันมากนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าข้อเสียตอนนี้เนี่ยก็คือ เซิร์ฟเวอร์ยังไม่คงที่เท่าไหร่ รวมถึงตัวเกมด้วยเนี่ยมันทำให้แบบเจอบั๊กในหลายๆจุดนะครับ ปัญหาการเชื่อมต่อนะครับ ไปจนถึง อ่า technical problem เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมเจอนะครับ บางอันก็ทำให้เราได้เปรียบนะครับ บางอันก็โคตรเสียเปรียบเลยนะครับ ผมก็อาจจะแย่นิดนึง แต่ว่าผมว่า เนื่องจากมันเป็นช่วงเบต้านะ ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะ อ่า พอให้อภัยแล้วก็ไปรอดูในตอนเกมเต็มออกนะครับ ผมว่ามันจะมีอะไรปรับแก้บ้าง อีกข้อเสียหนึ่งที่หลายๆคนก็พูดกันนะครับ นั่นก็คือราคาเกมที่มันแพงมาก แพงแบบแพงมากเลยอะครับ แต่ว่า เอ่อ ถ้าถามผมอะ ผมว่ามันก็ มันว่าเป็นเกมเกรด Triple A นะ แต่ว่า First Day อะ คนคงเล่นไม่เยอะหรอก ผมรับประกันเลย แต่คนน่าจะเล่นเยอะตอนช่วงลดราคานะครับผม ซึ่งก็เดี๋ยวก็ ก็ ก็ไปดูแล้วกันว่าพอเล่นลดราคาปุ๊บคนก็น่าจะเล่นเยอะแหละนะ และที่สำคัญคือเกมนี้ cross platform ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลนะครับ อ่า พี ซี ทั้ง Steam และ Epic อะ น่า มัน มัน cross platform กันได้ คนก็น่าจะมาเล่นกันเยอะนะครับผม ซึ่งผมก็ ก็ ก็น่าสนุกดีนะ นะ ซึ่งผมเล่นแน่นอนนะครับ แน่นอนว่าถ้าใครอยากเล่นนะครับ ก็ อ่า แอดมาได้เลยนะครับ หรือว่าทักมาในแชทข้างล่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยว อ่า ผมเองก็หาเพื่อนเล่นด้วยแหละเนาะนะครับ โอเคครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดนะครับกับการรีวิว เอ่อ Back four Blood ในช่วง First Beta ของผมนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้ออกประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ก็จะเป็น อ่า BETA Test ทู นะครับ ผมก็จะเข้าไปเล่นด้วยเช่นกันนะครับผม แล้วก็ อ่า ผมก็จะมารีวิวอีกทีว่ามันมีอะไรแตกต่างจาก เอ่อ BETA Test รอบแรกบ้างนะครับ แล้วก็ อ่า จะเจอกันอีกทีสำหรับเกมนี้ก็คือตอนมันออกในช่วงตุลาเลยนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ